ครับวันนี้เราก็
เอาสวัสดีครับสวัสดีแล้วครับวันนี้สวัสดีแล้วครับสวัสดีแล้วครับวันนี้จะพามาดูช่างทำอะไรไม่รู้หรือของ
สวัสดีครับ วันนี้ช่างจะมา แก้แต่ตอนใช้ค้อนก็ไม่น่าถ่ายหรอก
ถ่ายไปแล้วครับไม่ทันแล้ว
ใส่ไปแล้วนะของไว้ก่อนครับ
เออ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร
ช่างแอร์ในตำนาน ตำทียี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาจะเรียกว่าตำนานถ้าตำนาทีสองนาทีเขาเรียกว่าตำไม่นาน
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า
ว่าอะไรเหรอ
ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้
มันมันเป็นอะไร
แอร์เย็นไม่ฉ่ำ นะครับ
ก็เราก็เอาน้ำ
นิดเดียวครับวิธีแก้
เราก็เอาน้ำแข็งมาใส่ดิครับ
หมดแรงขันเลยครับ ฝนตกยังไม่เย็นเลยครับ
มันเป็นเพราะ
สักครู่ครับ
ไอ้ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เป็นไง หน้าแดงแรงไม่ออกนะครับ
มีเงินครับยิ่งร้อนยิ่งดูด
นี่แหละเขาว่า หน้าแรงหน้าแดงแรงไม่ออก
ค่อนข้างที่จะขันยากนิดนึง
คอม คอมอะไรวะเนี่ย
ผมบล็อกครับผมบล็อกหกสูบครับ
คอมบล็อก หกสูบเก้าร้อย
เจ็ดร้อยห้าสิบแค่นั้นนะครับ
อ้าวไม่ถึงเหรอ ไอ้หมุนมันทำไมเก้าร้อยอ่ะ
อันนั้นมันรุ่นใหม่ครับ
มันรุ่นใหม่ที่ไหนอ่ะ
นี่รุ่นเก่าครับ
อันนี้รุ่นเก่า
โอ้ย
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
งานเข้าผมไปแล้วครับ
น็อตขาดไปหนึ่งตัว
น็อตขาดไปหนึ่งตัว
บอกแล้วอย่าตำนานเห็นไหมถ้าตำนานก็เป็นอย่างนี้แหละ
สรรหาแต่เรื่อง ทำยังไงแล้วครับตอนนี้
น็อตขาดไปหนึ่งตัวดีประเก็นไม่ขาด
ประเก็นไม่ขาดครับ
ประเก็นขาดงานเข้าอีกวันนี้ไม่เสร็จเลย
ตอนนี้คงไม่เสร็จแน่ครับน็อตขาดอ่ะ โอ้โหยังดียัง
เออไอ้ไอ้นี่ได้
ดูจะขาด นี่ครับปัญหาคือ น็อตโปโล คอมนะครับมันเกิดจากความร้อนแล้วมันทะลุ มันทะลุมันทำให้
มันทะลุไปไหน
มันทะลุออกมานี่ครับ มันทำให้คอม
ไหนไหนหันมาใหม่เอ๊ะผมมองไม่เห็น
ไม่มีกำลังอัด นี่ครับน็อตโปโล นี่ครับคือหัวใจ พลาสติกมีรูครับทะลุ มันทำให้ความ แรงอัดมันรอดได้นะครับวิธีแก้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูครับวิธีแก้ ซื้อใหม่ตัวละสองพันกว่าเฉพาะน็อตอย่างเดียวนะครับ
ถ้าซื้อ <coughs> เอาเนอะนึกว่าเป็นฝา
แต่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมหาอะไรมาเอาน็อตออกก่อน <laughs> น็อตมันขาดตอนเนี้ย เดี๋ยวน็อตขาดน็อตขาด
ตายแล้ว
โอ้นี่ขนาด แรงหมุนธรรมดา
ครับ
เออ บอกแล้วอย่าตำนานถ้าตำนานก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นเพราะตีหัวน็อตนี่แหละมันถึงขาดนะ
อ๋อโห มันเก่าแล้วครับมันเก่าแล้ว
เอ้า ไม่หาอะไรมา
มันต้องตีต้องตีก่อนครับตีให้มัน
โอ้โห
คลายตัวครับแล้วมันจะขันง่ายครับ
เออ
สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะขายให้ดู
สักครู่ครับสักครู่สักครู่สักครู่ใหญ่ๆ
รถไม่ได้วิ่งงานนะครับวันนี้ดูแล้ว
เขาไม่มีออกหรอกห้าโมงอ่ะเดี๋ยวผมไปแย่งงานเขาวิ่ง
ทุ่มก็ไม่มี ทุ่มก็ออกไม่ได้ครับดูทรงแล้ว
เอาไม่ได้ วิ่งพรุ่งนี้เช้าอย่างเดียว ไม่ออกครับ
ออกครับ
ไม่ออกครับ ออกที่ไหนแล้วครับยังคารูอยู่ครับ
ออกครับ มิเนียมครับต้องเคาะ ไม่เคาะมัน ยิ่งร้อนยิ่งดูด ยิ่งแน่น
คืออันที่
นี่อันที่สองครับฝาที่สอง
เป็นไรไหม
เป็นครับเป็นเหมือนกัน เดี๋ยวเราทำการไขออก
อันนี้มันจะมีสามฝารุ่นนี้มีสามฝา หนึ่งฝาสองฝาสามฝาฝานี้ขี้เกียจถอด
ถอดครับเดี๋ยว
ช่างเขาบอกว่า
ถอดครับเดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับลักษณะน็อตโปโลมันจะเป็นกั้นห้อง low ห้อง high นะครับนี่ครับตัวสำคัญ ที่ มีปัญหา จริงๆแล้ว ถ้าเป็นช่างอื่นเขาก็จะเปลี่ยนคอมเลยครับมันจะจบกว่าแต่ผมมองว่า มันแก้ได้นิดเดียว
ถ้าช่างอยากจะแก้
ใช่ครับ
สรุปแล้วคือช่างไม่อยากแก้คือปัญหาใหญ่
ถ้าช่างไม่อยากแก้ก็คือเปลี่ยนคอม
อืมนั่นแหละ
ว่าคอมไม่มีกำลังอัดแต่มันก็ไม่มีกำลังอัดจริงๆครับมันรอดได้
ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรก็สี่ห้าหมื่นเอง
ครับ
ของใหม่นะ ของมือสองก็จะถูกหน่อย
เดี๋ยว
ก็วัดดวงเอา
อีกฝานึงก็ถอดยากครับ
ตัดเสาเลยไหม ตัดเสาเลยไหม
ไม่รู้ใครตั้งคอมมา สงสัยถอดฝาอีกฝาไม่ออกที่สงสัยต้องต้องเปลี่ยนคอม
ต้องเปลี่ยนคนขับแล้วมั้ง ทำอะไรครับ
ก็ โบโลมันทะลุครับวิธีแก้เราไม่มีเราก็ใช้ซีเมนต์เหล็กอุดเลย รับรอง เย็นทุกคัน
ไม่เย็นวันนี้ก็เย็นวันหน้าอยากให้อยากให้มันเย็นก็ต้องติดตอนหกโมงเย็น
เย็นครับเย็นเย็น เพราะว่ามันทะลุแล้วมันเราไปหาซื้อน็อต โปโลมันมันค่อนข้างที่จะแพง ตัวสองพันกว่าบาท
นี่นี่คือน็อตโปโล
เนี่ย
นี่คือวิธีขัดขัดไปงั้นแหละ
ขัดเพื่อให้
นั่นแหละขัดไปงั้นแหละ
ซีเมนต์เหล็กมันอยู่ครับ
นั่นแหละขัดไปงั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขัดไปอย่างนั้น
ขัดไปถึงอย่างนั้นแหละ
ขัดเพื่อให้ซีเมนต์เหล็กมันอยู่
เอาถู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 น้ำไม่มีนะครับคันโน้นน้ำไม่มี
น้ำก็น่าจะคันโน้นนะครับน้ำ ทำไมพี่พูดอย่างนี้
เอาก็ก็น้ำมันไม่มีไง อาจจะให้ว่าไงอ่ะน้ำมันไม่มีอ่ะ
ไม่ มันต้องมีบ้างแล้วมั้ง
นี่แหละครับ แอร์ไม่เย็น ฝนตกฝ้าไม่จับ ถ้าอยากให้ฝ้าจับก็ตรงโน้นเลยครับโน่นข้างบนโน่นเลย จับแน่นอน
จับป้าใช่ไหม
จับฝ้าฝ้าจับ
คลิปละห้าร้อยนะพี่หนุ่ม
จะคาบทำไมบุบุลุงบุหรี่ เขาอยากจะดู
นี่ครับ อัดเข้าไปเลยครับแล้วรอให้แห้งนะครับ รับรอง
นี่เขาว่าช่างไทยใต้ต้นมะขามเทศ เป็นอย่างนี้แหละ ทำไปเรื่อย
เรื่องจริงครับอันนี้เรื่องจริงถ้าไม่อุดไม่เย็น เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ
อันนี้อันนี้คือตัวอุด สองอันนี้คือยังไม่ได้อุด ผลงานว่าติดเครื่อง ซีเมนต์เหล็กทะลุ <laughs> นี่คือการผสมซีเมนต์เหล็ก ไม่เอานิ้วคนอ่ะ หัวเราะแม่
พี่บ้าหรือเปล่า
เอ้าก็พูดเรื่องจริง ลองไง
มาเอานิ้วพี่ได้ไหม
<laughs> ลองเลยเชื่อผมเถอะ ถ้าลองแล้วมันจะดีเองอ่ะ
หลอกไอ้เฟกอะ
กำลังรอครับรอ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  มึงรอประกอบ นี่มันสแกนเนีย หนึ่งหนึ่งสาม เกียร์เจ็ดศูนย์หนึ่ง โลไฮ สามร้อย สามสิบห้าแรงม้า ไม่รวมโบ นี่คืออุปกรณ์เครื่องมือช่าง บล็อกยี่ห้ออะไรวะเนี่ย เอาละหาน็อตไม่ได้น็อตขาด นั่งเครียดละยืนเครียดละ ยืนงงในดงกล้วย โอ้ใส่แล้วไม่ทันเลยไม่ทันได้ถ่ายเลย ไม่ทันเลยฝาแรก ตั้งหน้าตั้งตาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
กลัวเห็น
หมุนกิ๊ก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  ฝาแรกผ่านไปต่อชมฝาสอง เอา ยิงไปแล้วน็อตขาดครับน็อตขาด ขาดไปแล้วหนึ่งตัว เอาแล้ว
เอาไงใส่ให้เขาเนี่ยตอนนี้
เอาแล้วเอาแล้ว งานงอก ช่างบอกไม่น่าเลยปวดหัวเจ๊ ขาดสองตัว
ถึงนี่ก่อน
จำแกนเลยเป็นไง
ออกไหมอ่ะ
เออ เอาอะไรล่ะมาบ่งออกที่นี่ ไม่ใช่เม็ดมะขามนะก็จะได้เอานิ้วเขี่ยวออก
ยิงยังไม่ทันจะแรงเลย
ย้ายย้ายรูก็ได้วะ เอาเอาอีกแยะเอาอีกแยะ ได้ขาดอีกฝา ประกอบผิดข้างนะ สับขาหลอกจะมาใส่ด้านนี้ไม่ได้นะ
หลอกตัวเองครับ
ใส่ด้านนี้ก็งานเข้านะครับหมุนไม่ได้ อ๋อแล้วมันเป็นรอยทำไงอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนี้มันเป็นรอยทำไงวะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร อธิษฐานน่ะคืออยากรู้
นั่น
แต่ผมก็รู้อยู่แล้วล่ะ
ก็มันไม่เป็นไร
เออแต่ก็อยากจะถามไงเผื่อ
ถามหาเรื่องช่าง
เผื่อคนอื่นเขาไง
อ๋อเผื่อคนอื่นเขาไม่รู้
เออแล้วเขาถามว่าพี่ทำไมพี่เอา ชิมล็อกหมุนพี่พี่ไม่ควรเป็นรอยไง
อ๋อ
อ่าเราจะได้ตอบเขาถูกว่าเออไม่เป็นไรเป็นรอยก็ไม่เป็นไร ใส่ไว้ตรงรูพอกินก็ขาดครั้งนี้ มีแต่แนว ติดสายระโยงระยางมองไม่เห็น ตัดสายไฟออกให้หมดเลย เนาะ น่าจะดีว่ะ
เอองัด ต้นตีนเสือมาขาด
มีความตั้งใจจริงๆนะ เออมีความมานะ มุ่งมั่น
เปลี่ยนคอมสักเอาแล้ว มาลำบากตัวเองเปล่าๆเนาะ
ไม่แล้วหรอก
ทำไมจะไม่แล้วจ๊ะ
เนี่ยฉายาเขียวน็อตขาด ขาดไปสองตัว คล่องเหลือเกินนะใช้นิ้วนี่เนาะกึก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 
ปกติใช้ลิ้นครับ <laughs> เอาว่าไป
มีการ เอาน็อตขาดจากรูออก เฮ้ย น็อตขาดในรูเอาออกมา ช่างไทยถ้าต้นมะขามเทศเป็นอย่างนี้แหละ สับไปเรื่อย มันลุ้นกันว่ามันจะออกไหม
เดี๋ยวเละ
ไม่ออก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 
ออกสิ
ตีให้มันโดน ขอบมันหน่อยก็ไม่ได้ เออเนี่ยเงี่ยงมันอยู่ตรงนั้นเอาจะตีเข้ามาไหมอ่ะ
ก็เงียบมาอยู่ทางนี้
เออเงี่ยงมันอยู่ทางนั้นนะตีกลับไหม
เงียบกันน้อยเหลือเกินพี่เอ้ย
มาลุ้นกันว่าจะออกไม่ออกออกไม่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 โดนเลยไม่โดนหัวน็อตเลย โดนเสื้อเต็มเต็ม เสื้อขาดหมดแล้ว
สุดยอดเลย
นี่ในที่สุดก็ออกจนได้ กระเทาะจนเสื้อไปหมดเสื้อขาดเลย
เลยครับเลย
นี่ เอาให้รู้ไปเลยนี่เปลี่ยนน็อตใหม่เองเลย เป็นไงเปลี่ยนน็อตใหม่เลย
ไม่ ไม่ไหวแล้วล่ะวันนี้
ขาดขาดดีเกิน
ไม่ ไม่ต้องทำมาหาแดกอย่างอื่นแล้ว
ขาดเหลือเกินขาดเหลือเกินเนี่ยเปลี่ยนน็อตใหม่เลย ขันไปยังไม่ทันตึงมือเลยปักปัก เรียบร้อยขาดไปสามตัว อ้าวติด ติดที่ครับใส่ฝาก่อนติดที่ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องใส่ฝา
ปุ๊บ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 นี่เห็นไหมไม่ได้บอกแล้วไม่ได้
บอบอ
อ้าวเสร็จแล้วครับมาทดสอบทดสอบว่าจะเย็นไหม
เออ
เอาจัดไปครับติดเครื่องปั่นแอร์ โอเคเนาะมันก็ ถือว่า ใช้ได้อยู่หน่อยนึง เฮ็ดมาแล้วก็ เย็นอยู่ครับใช้ได้อยู่ ไปครับมาเบิ่งกับฝากนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับกับช่องชีวิตคนเดินทางนะครับนะช่องน้อยๆช่องนี้ละ ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ